สวัสดีครับ ที่นี่สนามพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันระหว่างสามท่านนะครับ มีพี่ไก่สิทธิ์ดอนเมืองนะครับ แล้วก็พี่จิม พี่จิมสิทธิ์สิทธิ์จรัญสนิทวงศ์นะครับ แล้วก็พี่นนท์สิทธิ์มหาชัยนะครับ เป็นแข่งรุ่นสกูปปี้ไอร้อยสิบล้อสิบสองนิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งนะครับกำลังมานะครับคู่แข่งเราเป็นการแข่งขัน สี่ร้อย เมตรนะครับ สี่ร้อย เมตร สี่ร้อย เมตร เราจะเริ่มจากลงสะพานมาเลย วัดกันที่เส้นนี้นะครับ เส้นชัยคือเส้นนี้นะก็ได้รับความสนับสนุนโดย วาย เอส เอส นะครับ แล้วก็ Scoopy i Club มาย สกูปปี้ ไอ คลับ ดอท คอม นะครับ Index หมวกกันน็อกคุณภาพต้อง Index ครับ อาร์ เจ Big Cola ไวไวหมูสับรสต้มยำกุ้ง
ไม่เกี่ยว
ไปนานแล้วเกินนะยังไม่มาสักที อ๋อกำลังน่าจะกำลังวอร์มเครื่องอยู่ครับตอนนี้ สนามเราก็เซตอย่างดีครับ ปูซีเมนต์ทำเพิ่งทำเสร็จนะครับ
นานมาจอด
นั่นน่ะสิพี่ มาแล้วครับสามคัน ตอนนี้กำลังอยู่บนสะพานนะครับ ลงสะพานมาแล้ว โอ้โหมีรถด้วยพี่ไม่เป็นไรรถเร็วกว่า มาแล้วครับตอนนี้ มาแล้วคันไหนคันแรก ลงสะพานมาแล้วตอนนี้คอยดูนะครับ คอยดูนี่คอยดูมันน่าลุ้นจริงๆเลย พี่ไก่อันดับหนึ่งครับพี่จิ้มอันดับสองพี่นนท์อันดับสามครับ โอ้โหมันจริงๆเลยครับ ว่าแล้วพี่ไก่ต้องกิน